ชึบ โหยนกอินทรีตะเลิดนะคะ795อ่ะก็ได้อยู่ อ่ะมาคูณ4ขอไหลๆเอ้ยสวยมาอย่างนั้นแหละคูณ5ละโอ้ย400 บาท อีก5รอบสุดท้ายทุกคนเอ้ย
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะนะวันนี้นะเราก็อยู่กันที่ เกมใหม่นะคะของค่าย PG นั่นเองนะคะก็คือเกม Buffalo Win นะคะหรือว่าควายกระทิงของเรานั่นเองนะคะเนาะก็ มันออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะจนมันมีเกมใหม่มาเรื่อยๆแล้วนะคะแต่เราเพิ่งจะมาลองเล่นนะคะทุกคน มาเดี๋ยวมาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลของเขากันสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆก็สามารถกดเข้ามาดูกันได้เลยนะคะทุกคน มาก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูคร่าวๆก็แล้วกันนะถ้าอยากทำความเข้าใจก็ไปกดดูเอง นะคะ มาเกมนี้นะคะเขาสามารถซื้อฟรีเกมได้ด้วยนะคะทุกคนวันนี้เราทุนมาเยอะนิดหนึ่งนะคะ12,000ซื้อเผื่อไว้เนาะ เราจะปั่นเบ็ด50กันก่อนเลยอันดับแรกนะคะ อุ๊ย แมวเอ้ยไม่ใช่แมวเสือหรือเปล่านะคะประมาณนี้525บาทนะคะมาซื้อฟีเจอร์ไปเลย750บาทเบ็ด10บาทนะคะขอแบบ มาเร็วไปเร็วนิดหนึ่งนะคะเนาะก็นั่นแหละตามนั้นนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยนะคะเพื่อนๆ เอ้าวายมาดิเอาเรื่องสวย มา มีตัวไหลไหม โอ้โห ได้มา72บาทนะคะทุกคน เอ้าวายมาอีกแล้ว เกมนี้นะคะเราก็ลองเล่นไปแล้วนะแต่ยังไม่เคยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะก็วันนี้ก็ตัดสินใจมา เล่นไปด้วยเลยนะคะอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันไปด้วยเลยแล้วกันเนาะเพื่อนๆตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆนะคะทุกคน ไม่ได้ตื่นเช้านะยังไม่นอน เอาวายมาพร้อมกับม้า A นะคะ A กับม้า A กับม้า สวย คูณ8แล้วจ้าอ่ะวายมาอีกแล้วจ้าทุกคน เอาม้ามาพร้อม A อย่างเงี้ยเออทรง A ป่ะ อ่ะมาสวยคูณ11แล้วว่าไง เอามาอีกโอ้ย A 21ตัวแล้วเพื่อน109 บาทคูณ12ได้มา 1,308 บาทนะคะทุกคน อ่ะก็ได้อยู่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขออีกอุ๊ยอ่ะสวยคิดว่าจะไม่ได้แล้ว เอ้ยวายมาทุกคน เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิโอเคนะคะ34 บาทคูณ16นั้นเพื่อนได้มา544 บาทนะคะก็คือได้กำไรมาแล้วจ้ากำไรก็ 1,300 เบาๆนะคะ 1,300 กว่าบาทนะคะทุกคน มาดอกสุดท้ายแล้วดอกสุดท้ายแล้วอุ้ยไม่เป็นไร10 บาทคูณ17ไป170 บาทนะคะเพื่อน อุ้ยคุ้มนะซื้อ750 บาทได้มา 2,250 เนี่ยคุ้มนะทุกคนบอกก่อน ซื้อหรือจะซื้อราคาเดิมมาลองซื้อราคาเดิมดิ มันจะจ่ายให้เราอีกหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ อุ้ยมา วายมา2ตัวเลยเว้ย อุ้ยมาอีก3ตัวคนโอ้ยเอาไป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 ไหลไป ไหลไป ไหลไป คูณ4ไปดิได้มา152 บาทนะคะ สวย เอาลูกเอามาคูณ6แล้ว เอาลูกเอามา โอ้ยคูณ7ไป29 บาท203 บาทนะคะ อุ้ยเอาดิม้า12ตัวเลยทุกคน โอ้ยคูณ8ไป49 บาทคูณ8 392 บาทนะคะเพื่อน โอ้ยโอ้ย ขอกำไรที่เหลือขอกำไรแล้วกันนะตอนนี้ก็จะได้ทุนคืนมาแล้วเนี่ยฮะอีก3 บาท เออ เอาไป ไปไหลไป อุ๊ยวายมาทั้งโอ้โหทั้งแถบเลยจ้าสวยๆ เอาลูกเอา อะยังไง สวยลูก ไปไหลยาวๆไปดิคูณ18แล้วไหลยาวๆ โอ้ยวายมาอีกแล้วจ้าวาย อุ้ยสวยมา37ตัวละคูณ20ละ เอาไป10โอ้โห819 บาทนะคะทุกคน ก็ไหลยาวอยู่นะตะกี้นะคะ ไปอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย โอ้โหได้มา 1,566 บาทนะคะเพื่อน มาซื้อ 3,750 ไปเลยเบ็ด50 บาทนะทุกคน ยั่วเหลือเกินนะซื้อไป2รอบก็ได้กำไรทั้ง2รอบนะคะ ไหนมาลองซื้อเบ็ดสูงๆกันบ้างนะทุกคน เอ้ยเอาดิ เอ้ยคูณ2ไป580 บาท ชึบ โหยนกอินทรีเตลิดนะคะ795อ่ะก็ได้อยู่ อ่ะมาคูณ4ขอไหลๆเอ้ยสวยมาอย่างนั้นแหละคูณ5ละ โอ้ย400 บาท อีก5รอบสุดท้ายทุกคนเอ้ย อ่ะสวยโชว์มา วายมา เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ โอ้โห 1,000 บาทนะคะทุกคน มาได้กำไรแล้วอีก2รอบสุดท้ายก็ขอกำไรอีก เอ้ย เฮ้ยยังไง เอาสวยดิคูณ10แล้วทุกคน เออมาคูณ11โอ้โห365 บาทคูณ11นานเพื่อนมาดิ4,015 บาทเลย อุ้ยได้กำไรแล้วนะทุกคน ไป175คูณ12ไป 2,100 บาททุกคน อีกรอบเดียวรอบสุดท้าย อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนซื้อไป 3,750 ได้มา 10,000 อ่ะ 10,275 บาทนะคะเพื่อนๆ กำไรก็เท่าตัวนะคะเบาๆวันนี้ก็เดี๋ยวจะพอแค่นี้ก็แล้วกันนะคะเพื่อนนะเล่นได้แล้วก็ต้องเลิกเล่นเนาะนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองซื้ออีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ bet 1 บาทอะสำหรับเพื่อนๆที่งบน้อยเนี่ยก็ดูไว้นะคะว่าซื้อน้อยๆเนี่ยมันได้หรือเปล่านะคะทุกคนนะซื้อจบรอบนี้ก็จะ เลิกเล่นนะทุกคนนะกะจะไม่ซื้อต่อละแต่มันมีเศษเหลือนะคะก็ลองดูนะทุกคนลองดู แต่วายก็มาบ่อยจริงนะทุกคนวายก็มาบ่อยอยู่นะ มาอีก4รอบสุดท้าย เอาหมามาดิลูกหมามา อ่ะหมามาหมามา ปะคูณไป42 บาทนะคะทุกคน มาอีก42 บาท โอ้โหซื้อไป75 บาทนะคะได้มา140ก็โอเคนะก็ได้กำไรอยู่นะทุกคนนะก็อ่ะ เดี๋ยวเลิกเล่นเลยก็แล้วกันนะคะทุกคนมีอยู่ 21,141 บาทก็คือได้กำไรมานะคะเท่าตัวนะคะวันนี้ก็สบายใจละนอนหลับฝันดีแล้วนะคะเช้าๆแบบนี้เนาะก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะบ๊ายบาย